ชอบหลังชั่งครับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ คู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างวาวานกเขากมสิบเอ็ดพบกับสายลุงเอสพีกันศาสตร์แปะเมนบุรีเลททางด้านสายลุงเป็นต่อห้าต่อสี่คู่ที่สองอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดพบกับซัมปางงามปประมุก เลทอำนาจเดชเป็นต่อห้าต่อสี่คู่ที่สามดากี้นกเขากมสิบเอ็ด พบกับเอ็กต้าเพชรชมพู คู่นี้เลทเปิดเสมอดากี้ เสมอแดงและคู่เอกครับเพชรสมานทศมานกาเมนพบกับดีเซลเล็กบิวเจซี ทางด้านเพชรสมานเป็นต่อสิบเอ็ดต่อแปดครับ สำหรับน้ำหนักหน้าตาชั่งวันนี้ วาวานกเขากมสิบเอ็ด กับทางด้านสายลุงครับคู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์มาตรงตามพิกัด คู่ที่สองอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมด ชกกับซัมป่างามปประมุก น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ทั้งคู่มาตรงตามพิกัด คู่ที่สามดากี้นกเขากมสิบเอ็ดชกกับเอ็กต้าเพชรชมพูพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ ดากี้มาเกินจุดแปดมาหนึ่งร้อยสี่สิบจุดแปดลดจุดแปดคู่เอกเพชรสมานทศมานกาเมนพบดีเซลเล็ก เพชรสมานมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ตามพิกัดดีเซลเล็กมาเกินจุดสองลดจุดสองครับ สำหรับ คู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างวาวานกเขากมสิบเอ็ด พบกับสายลุงเอสพีกันศาสตร์แป้เมนบุรี ทางด้านวาวาได้สูงลอยกว่าประมาณสองเซน ส่วนสายลุงได้ในทางหนา วาวาครับเป็นมวยซ้ายประเภทซ้ายฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงส่วนน้ำเงินเป็นมวยประเภทมวยหลากหลายนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยเบอร์มวยดูว่า จะดีกว่าครับทางด้านน้ำเงินประเภทมวยเตะเหมือนกันครับมวยแข้งดีฝีมือดีเหมือนกันครับแต่เรื่องของวงในดูว่าจะหลากหลายกว่านะนะครับคนที่ชอบน้ำเงินนะครับดูว่า ปะทะไปแล้ว วงนอกอาจสูสีแต่ว่าวงในทางด้านน้ำเงิน น่าชนะได้ครับคู่ที่หนึ่งไปที่น้ำเงินครับ ทางด้านของสายลุงเอสพีกันศาสตร์ คู่ที่สองอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมด พบกับทางด้านซัมป่างามปประมุก อำนาจเดชเป็นมวยเข่านะนะครับ ทางด้านอำนาจเดชเป็นมวยเข่าประเภท อาวุธไม่เยอะนะครับชกมวยนี่อาวุธไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่ได้เรื่องของความพยายาม ความต่อเนื่องหรือว่าความสดของร่างกาย ชินสภาพเวทีชินสภาพบรรยากาศในสนามนะครับ ส่วนคู่ชกนะครับเป็นมวยประเภทมวยอาวุธหนักอาวุธแรงครับกระดูกมวยการผ่านมวย ต่างๆนี่นะครับค่อนข้างชกมานานประเภทเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับรุนนับรุนน็อกได้เลยกระดูกก็ค่อนข้างเก่าเกมอยู่นะครับ มาจากสายศึกของ ทางกลุ่มพลังใหม่นะครับ คู่นี้เบื้องต้นก็ยังชอบที่นั่นอำนาจเด็ดสินนายกโมดนะนะครับ ดูว่า ทางด้านอำนาจเดชนี่ค่อนข้างที่จะ ชินสภาพบรรยากาศ ชินสภาพเวทีมากกว่านะนะครับชอบไปที่อำนาจเดชครับ คู่ที่สามเป็นมวยรองคู่เอกนะนะครับดากี้ เพชรชมพู พบกับทางด้านของเอ็กต้า อาดากี้นกเขากมสิบเอ็ดพบกับเอ็กต้าเพชรชมพู เนื้อตัววันนี้ ก็ดีทั้งคู่นะนะครับ เนื้อตัวของดากี้สวยกว่าอยู่นะครับ ดากี้ครับก็เป็นมวยประเภท เชิงไม่สนชนอย่างเดียว หลังๆร่างกายไม่ดี โดนหนักไม่ได้เลยนะครับ หลังๆนี่เปิดการให้คู่ต่อสู้ฟันศอก เตะตลอด แพ้ แพ้ขาดตลอด วันนี้มาเจอกับ เอ็กต้านี่ ก็งานหนักเหมือนกันนะดากี้ ทางด้านเอ็กต้าก็เป็นมวยหลากหลายกว่านะครับมีทั้งวงนอกทั้งวงใน ความเป็นมวยดีกว่าแน่นอนกระดูกมวยก็ดีกว่านะ ครับ อยู่ที่ร่างกายนะคู่นี้ แต่เบื้องต้นก็ยังมองไปที่ด้านเอ็กต้านะเพราะว่าหลากหลายกว่า ชนะได้นะผมว่าแต่ก็สูสีนะคู่นี้ เรทก็เปิดเสมอแดงนะครับ ใครชอบแดงก็เข้าแดงใครชอบน้ำเงินก็เข้าน้ำเงินเพราะว่าเรทสวยมาก แต่เบื้องต้นก็ชอบไปที่น้ำเงินนะครับ คู่ที่สี่เป็นคู่เอกรายการเพชรสมานเพชรสมานกาเมนกับดีเซลเล็กบิวเจซี ต่างศึกต่างสายเลยคู่นี้เพชรสมานได้สูงลอยกว่านิดหน่อย ครับ สนุกแน่นอนคู่นี้ครับเพราะว่าเรื่องการฟิตซ้อมผมว่าดีเซลเล็กดีกว่านะครับแต่ว่าฝีมือมวยนี่เพชรสมานเขาดีกว่า วันนี้ได้ข่าวว่าเสี่ยโบ๊ทจะมาถอดมงคลด้วยที่ช่องเจ็ดสี เพชรสมานเป็นเป็นมวยซ้ายฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ทางมวยดีนะครับประเภทแข้งซ้ายดี ลูกหักเหลี่ยมบิดเหลี่ยมนี่ทำได้ดีครับลูกถีบฝีมือมวยนี่หายห่วง ส่วนน้ำเงิน ได้เรื่องของ ความหลากหลายนะครับ วงนอกได้วงในดี เหนียวหนึบครับ คล้ายๆกับเพชรมรกตเพชรยินดีคาเดมี่นะครับ สไตล์การชก มีทั้งวงนอกมีทั้งวงใน แต่คู่นี้เบื้องต้นผมก็ยังชอบไปที่เพชรสมานนะนะครับ ดูว่าแข้งซ้ายเร็วครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้าย ผมว่าน่าจะชนะได้ คู่นี้คงไม่เบียดสูสีนะ ถ้าใครชนะก็คงชนะขาดเลย แต่เบื้องต้นยังชอบไปที่นั่นเพชรสมาน สมานการเมนต์ครับ